ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนดี
ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนด
วันนี้จะพาไปตะลุยร้านอร่อยโซนฟู้ดทรัคในงานฟาร่าเฟสเขาดาวโคราช
ี ไปกันเลย
เริ่มกันที่ร้านดูคาติมไอติมไม่อ้วนไอติมเริ่มต้นที่
ไอ
30 บาท มีโคนให้เลือกมากมายหลายรสชาติตัวไอศครีมไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานส์
ตัว กินแล้วไม่ต้องกังวลว่าน้ำหนักจะขึ้นเลย
ส่วนโคนเขาก็ใหญ่สะใจช็อกโกแลตก็อร่อยนะทุกคนนอกจากนี้ที่ร้านก็ยังมีเมนูบัตเตอร์เบียร์ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะรสชาติหวานซ่าสดชื่นราคาเพียง
รส น ไม่ รส ใน
60 บาทกินคู่กับไอติมก็อร่อยไปอีกแบบสายเนื้อห้ามพลาดร้านนี้เลยสิทธิ์กริลมีทั้งหมูปิ้งและเนื้อปิ้ง
กิน ใส่ มี
แต่สิ่งที่อยากให้มาลองเลยก็คือเนื้อโคขุนเสียบไม้ไม้ละ 25 บาทตัวเนื้อนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมน้ำพริกน้ำย้อยเข้าไปก็อร่อยไปอีกแบบออกเผ็ดๆหอมๆราดน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นี้ก็ฉ่ำนัวไม่แพ้กันเมนูข้าวก็มีนะข้าวคอหมูย่างคอแท้มันน้อยเริ่มต้น
ตัว โปะ จะ หรือ สูตร เมนู ข้าว
60 บาท ข้าวหน้าเนื้อเริ่มต้น 80 บาทกินของแซ่บเสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่เครื่องดื่มเลย
กิน
ถ้าพูดถึงชาไทยครีมชีสเข้มๆนัวๆก็ต้องนึกถึงเฮงๆก่อนเลย ชาไทย 50 บาทเพิ่มครีมชีส 25 บาทครีมชีสแท้ๆต้องหอมละมุนนุ่มลิ้นชาไทยก็หอมเข้มข้นเหมือนชาโบราณเลย
ครีม ชา
อีกหนึ่งเมนูที่ดีต่อใจก็คือชานมไต้หวันราคา
รา
50 บาทเพิ่มวิปครีมอีก
เพิ่ม
20 บาทให้มันครบสูตรหอมละมุนตามแบบฉบับไต้หวันอากาศหนาวๆแบบนี้ต้องกินอาหารฝรั่งที่อลิสเทลกันหน่อยที่นี่มีทั้งเคบับเคซ่าและเบอร์เกอร์
หอม อัน ที่
เคบับเริ่มต้นที่
เค
70 บาทเท่านั้นเนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำนี่ก็คือเคซ่าเป็นพิซซ่าที่ใช้แป้งเคบับทำราคาเริ่มต้นที่
เนื้อ และ เป็น รา
120 บาทแป้งบางเนื้อแน่นหอมชีสมากมีทั้งหน้าไก่และหน้าเนื้อ
แป้ง มี พอกินอิ่มจากโซนฟู้ดทรัคแล้ว
ก็ไปดูคอนเสิร์ตปะทะลมหนาวกันต่อเลย ตามมาส่งท้ายปีด้วยกันที่งานฟลาล่าเขาดาวโคราช จัดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด ตั้งแต่วันนี้จนถึง 4 มกราคม 68 ห้ามพลาด